สมรรถนะของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับเหนือความคาดหมายเยอะมากนะครับใช้เครื่องยนต์พื้นฐานเป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรก็จริงแต่เป็นเครื่องที่เหนียวมากๆของ Suzuki นะครับตัว K สิบห้า บี เนี่ยลูกค้า Suzuki เคยแบบไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย หกเจ็ด หมื่นกิโลเมตร จนเครื่องยนต์น็อกนะฮะการหล่อลื่นไม่มีดับไปเนี่ยเอามาล้างเครื่องยนต์เปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนประเก็นนะครับล้างเครื่องยนต์เติมน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์เข้าไปใหม่ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เหนียวมากๆก็คือทนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ ในส่วนของเกียร์การที่จัดสเปคเกียร์สี่สปีดตัวนี้มานะครับไม่ใช่วิศวกรของ Suzuki นึกอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะลดต้นทุนก็ทำนะครับเขาทำงานร่วมกับทางวิศวกรด้านเกียร์ของ Aisin ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์เกียร์ทาง Suzuki กับโตโยต้าเนี่ยเขาใช้ Aisin เหมือนกัน วิศวกรของ Aisin เป็นคนจัดสเปคเกียร์สี่สปีดตัวนี้นะฮะตามงบประมาณที่ลูกค้าอยากได้นะครับทาง Suzuki ก็ต้องแจ้ง Aisin ไปว่าเซ็ตรถมาแบบนี้นะครับหน้ายางเท่าไหร่น้ำหนักรถเท่าไหร่ พื้นฐานของเครื่องยนต์เป็นแบบไหน ทางวิศวกรของ Aisin ก็กำหนดตัวอัตราทดเฟืองท้ายมาให้ใหม่นะครับเพราะเครื่องเนี่ย common ก็คือเครื่องเหมือนใน Ertiga แต่อัตราทดเฟืองท้ายไม่เท่ากัน ตัว Suzuki Ertiga มีเกียร์สี่สปีดอัตราทดเท่ากัน แต่ตัวอัตราทดเฟืองท้ายของ Ertiga อยู่ที่ สี่จุดสองเจ็ดแปด อัตราทดเฟืองท้ายของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ขยับมาเป็น สี่จุดสามเจ็ดห้า ก็ปรับมาใหม่ให้เข้ากับน้ำหนักตัวรถรวมถึงล้อ สิบหก นิ้วของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ ก็ปรับมาใหม่ให้พอดีกับตัวน้ำหนักตัวรถที่เพิ่มขึ้น รวมถึงล้อ สิบหก นิ้วและหน้ายางที่กว้างขึ้นด้วย ผลที่ได้ก็คือการออกตัวของตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยออกตัวแบบง่ายเลยลอยๆเบาๆ และในช่วงของการใช้งานจริง เอ๊ะทำไมทาง เอ็กซ์ แอล เซเว่น ถึงมีอัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ดีกว่าเนี่ยตัวกล่องควบคุมเครื่องยนต์มีการปรับให้ฉีดน้ำมันได้ประหยัดกว่าเดิม รอบเครื่องยนต์ในแต่ละเกียร์เวลาใช้งานนะครับอาจจะดูเหมือนสูงนะครับแต่มันออกมากลมกล่อมทั้งในเรื่องของอัตราเร่งและอัตราบริโภคเชื้อเพลิง ทาง Suzuki เคลมอัตราบริโภคเชื้อเพลิงไว้ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ผมลองใช้งานผมทำได้แถวแถวสิบห้า ปลายๆนะครับ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าไม่ค่อยสวิงนะครับนี่คือพื้นฐานของเครื่องเบนซิน พันห้าร้อย ที่เราใช้กันมานานเนี่ยอัตราบริโภคเชื้อเพลิงมันจะไม่ค่อยสวิงนะครับแต่พื้นฐานก็คือวิ่งรถเบานะครับนั่งกัน สองสาม คน แต่ถ้าเกิดมีโหลดบรรทุกเข้ามาก็สามารถปรับอื่นๆได้อีกนะครับเพื่อให้อัตราบริโภคเชื้อเพลิงมันยังคงดีรวมถึงสมรรถนะ เช่น วันนี้รถทดสอบของเรานะครับจากโรงงานจากบริษัทแม่ซูซูกิเติมลมยางมาอยู่ที่ สามสิบสี่ ปอนด์ต่อตารางนิ้วก็คือ สามสิบสี่ พี เอส ไอ ทั้ง สี่ ล้อ ผมขับออกมาจากบริษัทเขาเนี่ยบอกเลยว่าตึงตังแล้วก็เอ๊ะ มันก็คงเป็นสเปคของช่วงล่าง ด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็นคาน torsion beam พอผมมาวัดลมยางนะครับ พอเห็นว่า โอ้โห สามสิบสี่ จริงๆ รถเนี่ยสำหรับสไตล์ crossover บี เอส ยู วี เนี่ยใช้ลมยางรวมถึงสเปคของยางรถยนต์เนี่ยเหมือนยาง passenger car ก็คือยางเก๋งได้เลย ฉะนั้นลมยางแถวแถว สามสิบสอง พี เอส ไอ เนี่ยใช้ได้ เขาอาจจะต้องการให้ อัตราเร่งดีนะครับเลี้ยวง่าย หน้ามันไวหน่อยคล่องแคล่วหน่อยนะครับแต่ผมจะรู้สึกมันตึงตังพอผมลดลมยางเหลือ สามสิบสอง พี เอส ไอ การขับขี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ อย่างที่บอกคนเล่นรถจะรู้ลมยางเนี่ยถ้าระดับ สอง ปอนด์เนี่ยคือแข็งขึ้นมากนะครับพอผมลดเหลือ สามสิบสอง ก็นุ่มเลยทีนี้ คือผมลองดูว่า สามสิบสองเนี่ยกำลังดี ถ้าลดไปกว่านี้เนี่ยย้วยแน่นะฮะ เพราะว่าดูจากตอนเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย จังหวะยุบอะไรของตัวรถเนี่ย คือตัวยางติดรถ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบหก เนี่ย จริงๆมันก็มีความสูงของแก้มยางอยู่ประมาณหนึ่ง ยังสามารถลดลมยางไปได้อีกนะฮะ แต่สติกเกอร์ข้างรถนะครับ ทางวิศวกรเนี่ยเขารู้น้ำหนักของตัวรถเขาดีนะครับ ก็จะมีค่ามาตรฐานของเขาอยู่ เขาบอกว่าถ้านั่งประมาณ สาม คนเนี่ยให้เติม ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ ก็น้อยไปนะครับ ผมดูแล้วน่าจะย้วยนะฮะ ผมเติม สามสิบสอง นี่ถือว่าดีมากเลยนะครับ นุ่มนวลนะฮะ การเลี้ยวก็ไม่ย้วยไม่โครงอะไรมาก ก็ลองดูนะฮะ เรื่องพวกนี้ก็ทำให้การขับขี่มันดียิ่งขึ้น แต่เมื่อคุณนั่งกันเต็มคันนะครับ คุณก็เพิ่มลมยางเข้าไป ทั้ง สี่ ล้อไปถึง สามสิบสี่ ก็ได้ รถก็จะคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ภาระโหลดต่างๆ มันก็ลดลงนะฮะ รวมถึงมันรองรับน้ำหนักในการบรรทุกด้วย อันนี้ให้เป็นไอเดียนะฮะ จะบอกว่าเฮ้ยทำให้มันนุ่มก็นุ่มได้กับยางเกรด eco ติดรถนะครับ แต่ในอนาคตนะครับคงไม่มีใครเปลี่ยนยางสเปคนี้แล้วนะครับ ซื้อรถราคาเกือบ แปดแสน นะ เจ็ดเจ็ดเก้า เนี่ย เจ็ดแสนแปด ใช่ไหมครับ ก็เอายางที่เป็นเกรดพรีเมียม เป็นยางกลุ่มเก๋งนี่แหละนะครับ ไม่ต้องไปถึงยาง เอส ยู วี นะครับ พวกนี้ใช้ยางเก๋ง ในส่วนความเงียบของห้องโดยสารถือว่าทำมาดีนะครับ เงียบกว่าพวกรถ เอส ยู วี อีกก็คือตัวเลขเนี่ยระดับเดียวกับพวกรถเก๋งเลย เขาทำได้อย่างไรก็ลดออกมาทีหลังนะครับ มีการเก็บเสียงห้องโดยสาร พวกรูแกนพวงมาลัยต่างๆเนี่ยก็มีการปิดซีลนะครับ ตรงไหนที่จะเป็นช่องให้เสียงมันเล็ดลอดเข้ามา แม้แต่ใต้เครื่องยนต์นะครับ ใต้ท้องเครื่องยนต์อาจจะมีช่องอยู่นะ แต่หลังซุ้มล้อด้านใต้เนี่ยเขาก็มีกรุเข้ามานะครับ ด้านใต้เนี่ย พวกนี้นอกจากจะทำให้รถมันเงียบ เสียงที่เป็น resonance เสียงที่เป็นเสียงที่มันซ้ำๆกันเนี่ย ที่มันจะทำให้ยางหอนช่วงล่างหอนขึ้นมาเนี่ยก็เงียบไปเยอะเหมือนกัน แต่เวลาที่แซงพวกรถเทรลเลอร์ รถพ่วงนะครับที่เขาทำท่อดังๆ หรือกระบะของพวกวัยรุ่นสร้างตัวเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเก็บเสียงดีนะครับ เสียงที่เข้ามาทั้งเรื่องของเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงจากลมปะทะต่างๆ แต่เสียงจากด้านข้างยังมีเข้ามาอยู่ เด็กแว้นแวดไปเนี่ยเสียงมันเข้าด้านข้างยังมีอยู่ อันนี้ก็แจ้งทราบนะครับ แต่เป็นปกติไม่ต้องตกใจนะครับ รถ test รถทดสอบ รถขายปกติก็ดัง แล้วมีข้อมูลเสริมให้นะครับ วันนี้ทดสอบเป็นรอบที่สอง ตอนทดสอบครั้งแรกกับทางซูซูกิเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ รถจากอินโดนีเซียเนี่ยปกติเวลาโดนเม็ดฝนใหญ่ๆนะครับลั่นมาที่หลังคาเป้งปังปงปังเนี่ยรถพวก Toyota Avanza Mitsubishi Xpander เนี่ยพวกนี้จะน่ารำคาญมากเหมือนแบบฝนตกใส่สังกะสีอะไรเงี้ยแต่ของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เขาทำมาดีนะครับถือได้ว่าเงียบแล้วก็เสียงมันปุ๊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 นุ่มๆนะครับเหมือนรถที่แบบว่าแดมมานะฮะแต่เขาก็เป็นวัสดุซับเสียงนะครับเป็นเรื่องของผ้าสักหลาดกันเสียงอะไรเงี้ยถือได้ว่า กระจกบานหน้าหลังคานี่เจอฝนเม็ดใหญ่ๆถือได้ว่าไม่ทำให้ บรรยากาศในการขับขี่เนี่ยมันดูแบบเฮ้ยเหมือนรถแบบราคาถูกอะไรเงี้ยถือได้ว่าทำได้ดี ย้อนไปเมื่อ หก เดือนที่แล้วนะครับผมทดสอบกับ Suzuki ผมก็มีคอมเมนต์ไปว่าเฮ้ยรู้สึกวิ่งประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยพวงมาลัยมันสั่นๆนะนะครับรถคันอื่นเป็นไหม ก็ไม่ได้เป็นช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเรื่องของฝนตกมีฝุ่นโคลนเกาะนะครับในล้อแม็กด้านในอะไรต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมลองเอามาขับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตอน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่านิ่งมีหลายปัจจัยที่ทำให้รถนำเข้าจากอินโดนีเซียเนี่ยพอเราไป test แล้วเรารู้สึกว่าพวงมาลัยมันสั่นหรือมันโคลงเพราะว่ารถมาทางเรือตั้งศูนย์มาจากโรงงานเมื่อเอาขึ้นเรือ ตอนที่เขาทำพิธีแรงต่างภาพสวยงามอาจจะมีบันไดพาดแรมสวยๆให้เขาขับเนียนๆขึ้นไปแต่ในความเป็นจริง คนทำงานนึกออกใช่ไหมครับอาจจะมีกระแทกขนส่งด้วยเทรลเลอร์มาขึ้นเรือ พวกบันไดเรือเนี่ยฝาปิดท้ายเรือก็สูงนะครับกระแทกขึ้นไปอะไรต่างๆศูนย์พวกนี้มันเพี้ยนได้และทางซูซูกิเมื่อรับรถจากอินโดนีเซียทำอะไรนะครับเขาทำในเรื่องของ พี ดี ไอ ก็คือทำในเรื่องของดูความเรียบร้อยของรถรอบคันในเรื่องของการบุบการถลอกและสีต่างๆต้องเก็บต้องเพิ่มไหมเขาไม่ได้ตั้งศูนย์ใหม่ เป็นไปได้หมดนะครับฉะนั้นถ้าเรารับรถใหม่ป้ายแดงแล้วไปขับใช้งานรู้สึกให้พวงมาลัยมันสั่นนะครับก็ย้อนเข้าไปศูนย์ให้เขาตั้งศูนย์ใหม่นะครับแต่ก็ไม่ได้ทำได้ทุกศูนย์นะครับเท่าที่ผมเช็คของซูซูกินะบางศูนย์ที่เป็นศูนย์เล็กๆมีนึกออกไหมครับศูนย์ซูซูกิจะมีศูนย์เล็กมั่งศูนย์ใหญ่แตกต่างกันไปศูนย์เล็กจะไม่มีการตั้งศูนย์ก็ไปศูนย์ใหญ่ แล้วถามว่าเอ๊ะทำไม dealer เนี่ยไม่ตั้งศูนย์ให้ลูกค้าทุกคันไปเลย ก่อนที่จะรับรถนะครับก็มันเป็นค่าใช้จ่ายนึกออกไหมครับค่าแรงคนทำงานคือถ้าตั้งศูนย์ให้ก่อนมันก็เป็นค่าใช้จ่ายของ dealer แต่ถ้าเกิดเรารับรถใหม่รถมี warranty สามปีแสนโลเมื่อรถมีปัญหาเราเอาเข้าไปให้เขาตั้งศูนย์ dealer เนี่ยตั้งศูนย์ให้เราเบื้องต้นนะครับเวลามีปัญหาเขาจะตั้งศูนย์ถ่วงล้อก่อนใช่ไหมครับเขาก็ส่งใบเสร็จเนี่ย ไปเก็บเงินกับซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยบริษัทแม่นะฮะจ่ายแทนเราเราไม่ต้องจ่ายเงิน นะ dealer ก็ไม่ต้องจ่ายด้วยแต่ไปเก็บเงินค่าแรงต่างๆจากซูซูกิบริษัทแม่นั่นคือแปลว่าอะไรแปลว่า มันเป็นขั้นตอนนะครับระเบียบรู้ทั้งรู้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นรถเดินทางตั้งไกลทำไมไม่ตั้งศูนย์ใหม่นะครับก็มันมี รูปแบบการทำงานแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าเออเรารับรถมาก่อนแล้วเราไปแจ้งเคลมในเรื่องของพวงมาลัยสั่นตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับเขาถึงจะทำให้แล้วก็ไปเก็บเงินภายในของเขานะอันนี้เป็นรูปแบบนอกนั้นไม่มีอะไรเท่าที่ผมดูถ้าเกิดเรื่องของถ้าผมจะติรถคันนี้นะ มีอยู่ สองสาม อย่างนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบใจหนึ่งเลยนะครับก็คือ ไอ้ระบบ auto door lock นะฮะไม่มีก็คือรถซูซูกินะที่ขายเมืองไทยไม่มีเลยสักรุ่นการทำงานนึกออกไหมครับเวลาขับออกไปที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยออกจากหน้าบ้านไปรถจะล็อกแบบ central lock นะฮะล็อกประตูทุกบานอัตโนมัติอันนี้ซูซูกิไม่มีนะครับแล้วลูกค้าก็เป็นภาระลูกค้าไหมมันก็หลายตังค์อยู่นะครับซื้อเจ้า Speed Auto Door Lock เนี่ยแบบเสียบ โอ บี ดี ทู นะครับเป็นปลั๊กมาเสียบนะฮะแล้วตัวปลั๊กตัวนี้มันสั่งงานให้รถล็อกประตูนะครับแต่จริงๆมันจะมีฟังก์ชันอื่นตามมาด้วยนะครับคือฟังก์ชันหลักที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือพวก Auto Door Lock แต่จริงๆถ้าเชื่อมแอปมันก็ดูค่านู้นค่านี้ได้นะครับแต่จริงๆมัน คือมันนิดนึงนะ ไม่ควรจะเป็นภาระผู้บริโภคนะปลั๊ก โอ บี ดี จะได้ว่างแต่เสียบก็ใช้งานได้เลยนะครับ ในขับเขามีขายรถรุ่นอื่นๆของ Suzuki ก็ทำได้ อันนี้คือ XL7 ราคา เจ็ดเจ็ดเก้า ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นออกจากบ้านสิ่งแรกที่ทำพอปิดประตูแล้วขึ้นรถนะติดเครื่องปุ๊บก็กดล็อกรถสำหรับคนขับนะครับ หรือไปห้างขึ้นรถก็ต้องกดล็อกรถ แต่ในความเป็นจริงนะครับ รถรุ่นอื่นที่เขามีเจ้า auto door lock อะตอนที่ขึ้นรถใหม่ๆ ก็ต้องกดล็อกอยู่ดีใช่ไหมครับ ป้องกันมิจฉาชีพนะมาเปิดประตูบานอื่นๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การวางแป้นคันเร่งของเจ้า XL7 เนี่ยมันติดซุ้มล้อหน้าไปหน่อย ถ้าคุณ ขับแบบนักขับจริงๆที่มี basic เนี่ย คุณจะติดนิสัย เหยียบคันเร่งนะครับ เวลาจะเบรกยกเท้าทั้งหมดไปเหยียบเบรกยกกลับมาเหยียบคันเร่งนะฮะปีกรองเท้าเนี่ยถ้าเป็นพวก sneaker นะครับพวก Yeezy Boost เนี่ยปีกมันอาจจะติดเจ้าซุ้มล้อได้นะครับแต่คนทั่วไปทำอย่างไรเวลาขับรถก็ใช้ส้นรองเท้าวางอยู่บนพื้นท้องรถ แล้วเป็นจุดหมุนใช่ไหมครับเหยียบเบรก หมุนไปแตะคันเร่ง เหยียบเบรกนะแต่นักขับก็ต้องยังไง ถ้า basic เป๊ะยกขึ้นยกลงใช่ไหมครับอันนี้ก็คือผมก็ขับได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ปกติก็พยายามฝึกตัวเองยกเปลี่ยนยกเปลี่ยนนะครับนี่คือหลักของความปลอดภัย เพราะบางทีมันมีเรื่องของอุบัติเหตุใช่ไหมครับที่ชอบอ้างกันว่ารถพุ่งไปเองอะไรเงี้ยเหยียบเบรกแล้วไม่อยู่บางทีเหยียบไปคู่กันไงถ้ารถคันนั้นไม่มีตัวระบบ บี โอ เอส ที่ว่า brake overdrive เนี่ยกรณีเหยียบคู่กันแล้วตัดกำลังของเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แจ้งทราบนะครับว่ามันจะมีนิดนึงนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะนะครับจริงๆ เขาวางราคาแล้วก็ตำแหน่งมาดีในราคา เจ็ดเจ็ดเก้า เนี่ยคู่แข่งก็จะมีแค่ Honda br-v นะที่ผมมองว่า มันสมเหตุสมผลในเรื่องของที่ให้ ถ้ามองจากยอดขายถ้าเทียบกับ Mitsubishi Xpander เนี่ยเขาขายเยอะกว่านะครับประมาณสัก สอง เท่า ก็ไม่รู้นะครับก็หลายเหตุผลนะครับออกมาก่อนบางคนก็บอกว่าดีไซน์มันสวยกว่านะฮะบางคนก็บอกว่า XL7 เนี่ยมันเหมือนแบบ เอส ยู วี ที่ แบบว่าโบราณเกินไป conservative เกินไปนะฮะแต่มันก็มี back order ก็คือมียอดจองที่ต้องรอรถเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนเห็นหน้า XL7 แล้วสรุปถอยไปเอา Ertiga บอกชอบความเป็น mini MPV มากกว่านะอันนี้มันเกือบจะเป็น เอส ยู วี ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วแต่คนชอบ เรื่องของการบังคับควบคุมช่วงล่างอะไรเงี้ยถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานเลย พวงมาลัยแม่นยำนะฮะน้ำหนักต่างๆเนี่ยไม่เบาจนเกินไปนะครับลดลมยางมาแล้วก็ไม่หนืดนะรวมถึงช่วงล่างเวลาโดดคอสะพานอะไรลงมาก็เอาอยู่นะฮะมีการขยายขนาดของเหล็กกันโคลง ขยายเมื่อเทียบจากอะไรก็คือเทียบกับ Ertiga ตัวหน้าตัดของเหล็กกันโคลงหน้านะครับมีการเพิ่มขนาดขึ้นนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ XL7 ปรับจูนมาใหม่นะครับให้รถมันกลมกล่อมนะครับเป็นรถที่ เชิดหน้าชูตาของ Suzuki ได้เลยนะอีกโมเดลหนึ่งนะครับในราคาเท่านี้นะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรให้กดฝากกดให้ครบเลยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในแวดวงยานยนต์รวมถึงรีวิวทดสอบแบบนี้ ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I free my soul, and now you Got me singing, oh, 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 I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should.